สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายไทยเฮานะครับเด้อ มื้อนี้อาหารอาหารอาหารสิงโต นะครับอาหารสิงโตครับ เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่ขี้เพียเด้อพี่น้องเนี่ย เอาไปแช่ในตู้เย็นให้หวานเย็นด้วยอาหาร แจ๋วนะครับเครื่องปรุงครับพี่น้องเครื่องปรุง พริกผง พริกผงพริกป่น ไอ้จอนนี่ว่าบ่ใส่แตะมาเขาอันนี้ผงนัว น้ำเค็ม ข้าวคั่วใส่ปลาแดกอยู่บ่เอาได้ขึ้นมาแล้วกัน ผักหอมครับพี่น้องอ่า โอ้ลืม โฆษณาน้องพร มาครับมามาใกล้ๆมาใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆอุ้ย เอาแม่นเผ็ดๆผงชูรสบ่ใส่แตะมาเขา พออย่าไปใส่หลายงั้นผมบ่กินผงชูรสหลายครับพี่น้อง หมอยมันสิหล่น อือหือ โอ้หน่อยครับวะ ทำไม เนื้อมันหลายเลยครับพี่น้อง น้องใส่หลาย ใส่ อ่ะโอเค เรียบร้อย น้ำนัว โอ้ยเบาซื้อรถพี่น้องได้ใส่ไหมเบิดเนื้อมันหลายงั้นบ่ งั้นบ่ท่านสอน
แม่นครับ
บ่แม่นสอนสินชัยเลยครับนี่สอนรามสอนรามนะครับคือซอยกุกนะครับสอนรามนะผู้ฝึกทหารใหม่ดีเด่นนะครับนี่ ดีเด่นที่โลกประจำครับผม
เก็บนะ
โอ้โห กินเนาะ เอาเอาเอาซ้อนมานะทหารมันก็ มันก็คือ มันก็คือซิมเบิง อือหือเฮ้ยทำไมต้องป้อนมาเขาจะเข้าใจผิดนะเนี่ยอะไร
ไอ้บอกในฐานะลูกน้องว่าครับ
บอกเอาตรงๆเลย
แต่ที่หนึ่งนะครับ
เออ
สุดแซ่บครับคือว่า
เออ ถ้าบอกว่าให้ในฐานะลูกค้าดิ
พวกเราไปดึกเข้าปลาแล้วครับครับ
แจ๋วพี่น้องเอาไหมปรุงไหมโอ้ย เอาไปได้พิมพ์ได้ป่ะครับ
แม่นครับ
ป่าโต้เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
ใช่เลยใช่อีกนักเดียวครับ
เอาคลิปนี้เหมือนคลิปสุดท้ายแล้วครับเอาไหม
ได้ไปปรุงไม่เบิดบาท
ปรุงไหมครับปรุงไหมเอาอีหลีเดี๋ยวเลยครับพี่น้องแต่ก่อนนี่โอ้เว้าซื้อรถผมเฮ็ดหยังกิน เปิดตู้เย็นแม่ให้ไปกินรถ มันรสชาติจังเลยถามดีด้วยนี่เดี๋ยวห้า
เผ็ดครับแซ่บครับ
เยอะ เอาซิมเบิ่งพี่น้องซิมเบิ่ง โอ้ซิมยาก
ทำยังไงนะครับจ้ะ
ทำยังไงเนาะ
แต่ถ้าพี่ครับกิน
โอ้ยหามเอ้ยมึงอย่าบอกกูข้างบ่ายองอยู่เอาซะบ่
อันนี้นะครับ
ให้บอกให้ทายากยังวะ เอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องกันเด้อพี่น้องเด้อ คือสิบ่